สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็ มีตัวของ pass ใหม่นะคุณตัว Battle Pass อันนี้นะครับ ตัวของ Snow Pass ใหม่มาให้ทุกคนแบบอีกแล้ว คือรายเดือนทุกเดือนนะครับ ต้องเสียเงินค่า pass นี่แหละนะครับ ก็ เหมือนเดิมทุกคนมีด้วยกัน 2 ราคานะครับ จะมีราคาประมาณ 300 กว่าบาท แล้วก็ 700 กว่าบาทนะครับ คือถ้าเกิดซื้อ 700 กว่าบาทเนี่ยทุกคนจะได้เป็นเหมือนเดิมครับเวล20ไอเวล25นะฮะ แล้วก็ได้เป็นตัวหลังอันนี้นะครับ หลังเป็นเจ้า Snow Doll แบบเนี้ย ตุ๊กตาหิมะ ช่วงเทศกาลแบบ สิ้นปีหน้าหนาวนะครับ ก็ stat ก็ทั่วไปทุกคนทั่วไปอยู่แล้วครับ ก็คือตัวของ P Def 10 M Def 10 Strength 3 Int 3 M Move Speed อีก 2%ก็เฉยๆครับ ไม่ได้ใช้งานหรอกแต่เก็บเป็นค่าแฟชั่นได้นะฮะอ่ะ มาดูต่อคือของที่แจกมีอะไรบ้างคือจะเป็นได้เป็นตัวของ สติกเกอร์ครับ อันนี้ก็สีฟ้าทุกคนเป็นเรียกว่า อุปกรณ์สำหรับสีฟ้าก็คงไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ก็ถือว่าไปเก็บเป็นค่าแฟชั่นอันแรกแล้วกัน ก็เป็นหน้าสีฟ้าแบบ เฮ้ยจริงมองไม่เห็นเลยเนี่ยทำไมเล่นไป มองไม่ค่อยออกครับอ่ะโอเค ทุกคนนะดูต่อกันก็คือต่อมาเนี่ยจะมี เป็นตัวเวล รู้สึกว่าจะเวล นี่ไง40หน้าตาแบบมาร์กเหรอ แมส แเพนกวินครับ ก็ stat ก็ตามนี้เลยทุกคนคือมันก็ไม่ได้ใช้งานหรอกเก็บแต่ค่าแฟร์อย่างเดียวฮะ แต่ผมสนใจเรื่องแบบของอื่นๆข้างล่างมากกว่า ที่เติมเลยนะคือสนใจของพวกแบบเติบโตมากกว่านะครับ แล้วก็ 75 ได้เป็นหมวกอันนี้ครับผมหมวกสีฟ้าอีกแล้วผมมีแต่สีฟ้าหมดเลย แต่หมวกมันน่ารักนะมันน่ารักดีอันนี้ครับ Strength 1 Int 1 P Def ของตัวละคร ทุกๆเวล10บวก1ก็ไม่เยอะหรอก ไม่เยอะแหละเออไม่เยอะเลยแหละ อ่ะสุดท้ายไฮไลท์กับชุดสีเหมือนจะทอง แต่ว่า stat ถามว่าดีไหมก็เฉยๆมากๆ คือ VIT 4 P Attack 1% M Attack 1% Max P 5%นะครับ ตัวของป้องกันการ Frost 15%แล้วก็ ขณะร่าย skill และโจมตีทั่วไปมีโอกาส 5%ที่จะทำให้ Strength แล้วก็ Int Def ของตัวเองเนี่ยเพิ่ม บวกอีก 5เนี่ยแหละ มีเวลา 20 วิ cooldown 25 ก็ ประมาณนี้ แต่ชุดสวยนะ ผมว่าก็ชุดสวยดีนะครับ ก็ part คร่าวๆประมาณนี้ครับ คือของอันนี้ผมมองว่าเป็นของสวมใส่ที่ยังไงก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเก็บเป็นค่าแฟชั่นสวยๆไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็ส่วนเติมราคาไหนดีก็เอาที่ไหว ถ้าเกิดเป็นผมผมก็เติมแต่ราคา300แหละ คือผมไม่ค่อยสนใจพวกนี้เท่าไหร่เฉยๆนะครับ เรียกว่าเล่นไปแบบ เรื่อยๆปล่อยกายปล่อยใจนะครับ แล้วก็เห็นได้ข่าวเหมือนกันทุกคนนะว่าตอนนี้ของ Elite Tower หรือตัวของ100ชั้นเนี่ย มี bug บางอย่างนะครับ มี bug บางอย่างอยู่ที่ว่าแบบ ตี monster ตายเลยหรืออะไรแบบไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงก่อนละกันแล้วเดี๋ยวลอง <laughs> มา feedback ว่ามันคืออะไรนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยทำอะไรผมคลิปแจ้งในสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ